ครับแล้วก็มาดูคันที่หนึ่งกันดีกว่าครับผมกับชัวร์แคมเปอร์นะครับที่อยู่ในกับรถกระบะ เอ็กซ์ แอล เอส สี่ประตูยกสูงที่ราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และมาใส่ชุด camper แบบนี้นะฮะด้วยราคาพิเศษนะครับอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นหกพัน บาทนะครับผมนี่นะครับผมบอกเลยครับว่ากับรถกำลังนะครับที่เครื่องยนต์ที่ สองพัน นะครับผมนะฮะกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแบบนี้นะฮะสามารถบรรทุกและทำการขับเคลื่อนกับตัวเจ้า camper ตัวนี้ได้นะครับนี่ครับผมบอกเลยว่าที่นี่ที่เดียวแน่นอนครับผมนะฮะแล้วมาดูครับผมว่าในส่วนของตัว camper ตัวนี้นะครับว่าความน่าใช้และมันดียังไงกับในราคาตกแต่งเพิ่มเติมในราคาเพียง หกแสนหกหมื่นหกพัน บาทนะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้นะฮะข้อดีของเขานะครับสามารถทำการยกออกไปได้ด้วยนะครับผมอ่ะเห็นไหมครับว่าและในส่วนของตัวนี้อเนกความสุขสงค์นะครับบอกเลยว่าครบครันจริงๆแล้วไปดูภายในกันดีกว่าครับไปดูกัน ซึ่งในส่วนของตัวด้านล่างนะครับในส่วนของตัวรถนะฮะนี่ก็คือใช้ทำประตูทางและทางบันไดขึ้นมาแบบแบบนี้นะครับความสะดวกสบายและดูภายในผมบอกเลยว่าโอ้โถงมากเห็นครอบครัวผมไหมฮะบอกเลยว่าตัวเล็กชอบแน่นอน โอ้โหอลังการแบบนี้ครับผมบอกเลยว่าด้วยมาด้วยของเตียงและแอร์แบบนี้นะฮะมีความสงนะครับผมบอกเลยแน่ครับบอกเลยนะเนี่ยในส่วนของตัวไม่ว่าจะเป็นในเครื่องครัวนะฮะว่าเราทำกับข้าวนะครับผมหรือในส่วนของตัวที่เป็นตัวแอร์นะครับและตู้เย็นแบบนี้นะครับนี่และที่ที่ยังมีห้องน้ำนี่บอกเลยว่าความเพิ่มความส่วนตัวได้เป็นอย่างดีนะครับผมนะฮะนี่แล้วก็ที่นอนนี่นะสามารถผมว่าจะปรับได้นะครับผมและในส่วนของตัวม่านต่างๆนะครับผมในการใช้งานบอกแล้วคันนี้นะฮะก็ยังเป็นยอดฮิตอยู่นะครับเพราะว่าคันนี้ในถ้าท่านใดสนใจนะฮะจองคิวได้นะครับตอนนี้คิวจนถึงมกราคมแล้วนะครับผมถ้าจะช้านะครับผมอ่ะแล้วไปดูกันคันต่อไปดีกว่าครับผมนะฮะในกับของตัวรถ camper คันต่อไปนะครับผม อ่ะและคันนี้ครับผมก็มาอยู่ในตัวของตัวของ Carry Boy ของนะครับผมตัวนี้นะฮะตัวนี้นะครับก็อยู่ในเจ้าของรถกระบะนะครับที่เป็นตัวรุ่น Open Cab นะครับผมในส่วนของตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น X Plus นะครับผมนะฮะผมได้ราคารถนะครับผมแค่ เจ็ดแสนกว่าบาทครับกับพร้อมชุดแต่งแบบนี้นะฮะของตัว camper แบบนี้นะครับอันนี้มี สอง ชิ้นนะฮะผมบอกได้เลยว่ามี สอง ชิ้นนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่บอกว่าไม่อยากที่บอกว่ามันใหญ่มากเกินไปนะครับอยากได้แค่ชั้นบนนะฮะตัวนี้ก็สามารถทำได้ และตัวนี้ข้อดีของเขานะฮะในการที่ตัวนี้เป็นโคกเป็นคานแข็ง และมีสามารถมีสวิตช์ไฟฟ้า สามารถยกขึ้นลงได้เองนะครับบอกเลยว่าเราไม่ต้องใช้แรงของเรานะครับผมและข้างบนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะครับผมว่าในส่วนของเจ้าตัวนี้ยังไงกับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าในการตกแต่งนะครับเขาใช้งบประมาณอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับผมนะฮะอ่านี่และตัวนี้ครับด้านล่างนะครับก็ใช้งบประมาณอยู่ที่ สองแสน เท่าไหร่ สี่แสนบาทนะครับผมนะฮะโอ้โหนี่ฮะก็ได้ครบแบบนี้เลยแต่อันนี้ผมต้องแจ้งนิดนึงนะครับผมกับจารุ่นตัวของรุ่น X Alphard ตัวนี้นะครับตัวนี้จะต้องเราการยกกระบะท้ายออกไปนะครับผมและทำการตัววางตัวโครงตัวนี้เชื่อไหมครับที่คุณเห็นทั้งหมดเนี่ย ได้หมดเลยนะครับผมฮะไม่ว่าในส่วนของตัวไม่ว่าจะในส่วนของตัวที่เป็นตัวยกหรือตัวเปิดไปแบบนี้นะครับอเนกประสงค์ทุกอย่างครบครันนะครับผมนะฮะนี่ และสามารถขึ้นพักได้นะครับตัวนี้ครับลองลองรับนะฮะครอบครัวของผมได้แน่นอนครับผมนะฮะนี่แล้วของการขึ้นแบบนี้ นี่เป็นไงครับ ถึงแม้ว่าผมน้ำหนักตัวจะหนักเกือบหนึ่งร้อยกิโลแต่ก็สามารถรองรับได้นะครับและข้างบนหลังคาตรงนี้ครับมีฟูกที่นอนได้พักได้สบายได้เลยครับเป็นแคมปิ้งเหมาะกับเที่ยวเที่ยวช่วงปีใหม่นี้เลยนะครับอ่ะแล้วไปดูคันที่สามอีกคันนึงดีกว่าครับผมเป็นคันที่ผมชอบโดยส่วนตัวนะครับผมตัวนี้ครับที่จะมันจะอยู่กับในเจ้าของรถกระบะตัว Wildtrak ตัวนี้นะครับผมด้วยราคาเพียงรถนะฮะอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนสี่พันบาทนะครับผมนะฮะแต่ใช่ไหมครับว่าทั้งหมดและหมดนี้นะตัว camper ตัวนี้นะครับที่ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมคุณจะได้ความละเอียดสังคมแบบนี้นะครับไม่ว่าในส่วนของตัวที่เป็นตัว shower แบบอาบน้ำแบบด้านนอกแบบนี้ได้ครับโอ้แล้วก็มีส่วนของตัว room ด้วยนะครับผม room อ่านะครับอ่ะแล้วก็นี่ในส่วนของตัวนี้นะครับก็มีแอร์ด้วยครับที่อยู่ที่ เก้าพัน บี ที ยู ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของความอเนกประสงค์ของในการพักผ่อนด้านในครับตัวนี้นะฮะอ่ะ ใครล็อกไปแล้วอ่ะอ๋อยังนะครับอ่ะแล้วนี่ครับก็จะพร้อมในส่วนของตัวที่มีเครื่องทำความเย็นด้วยนะครับผมตัวนี้นะฮะผมเป็นตัวตู้เก็บน้ำได้เลยนะครับผมนะฮะแล้วแล้วสีเลยและที่นอนนะครับก็คือสามารถทำการนอนได้ถึงสี่ท่านถ้านอนแบบยาวนะครับผมนะฮะถ้าน้องๆเด็กๆผมว่านอนสบายแน่นอนครับผมและทั้งหมดนี้ครับเชื่อไหมฮะกับในงานของ Camper Expo ที่พระรามห้าครั้งที่หนึ่งนี้นะครับผมบอกว่าถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับถ้าอยากออกรถแบบนี้นะฮะหรือถ้าท่านใดนะครับที่มีรถแล้วนะฮะอยากได้ตกแต่งแบบนี้ติดต่อต้นได้ครับผมที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ เก้าหกสี่ ห้าสามเก้าเก้า นะครับผมพรุ่งนี้นะครับผมเป็นวันสุดท้ายนะครับถ้าท่านใดนะครับว่างหรืออยู่ที่โชว์รูมพระรามห้านะครับแวะเข้ามาได้แต่ถ้าท่านยังไม่ทันนะฮะโทรมากิ้งกลางได้เลยครับผมนะฮะอยากให้ข้อมูลได้แน่นอนครับผมอย่าลืมทักมาด้วยนะครับผมสวัสดีครับ